ครับคลิปนี้ถ่ายด้วยกล้อง AX33 นะครับเป็นกล้องที่ถ่ายได้ถึง 4K นะครับ แต่ตอนนี้ผมตั้งเป็น Full HD ไว้นะครับ ให้ดูไฟล์นะครับ อันนี้ตั้งซูมไว้เดี๋ยวผมจะลองเข้าเมนูฟังก์ชันตั้งแสงนะครับ ปรับแสงด้วยตัวเองนะครับลองต้องมือไปโดนนะครับมือสั่นนิดนึง ซูม การจัดแสง อันนี้ผมจัดแสงด้วยตัวเองนะครับ จะลองดูนะครับ มืดลง อันนี้ก็เป็น ฟังก์ชัน ของ AK นะครับมีหลายฟังก์ชันมากนะครับสามารถ operate ได้ทันทีเลยครับจะสว่างมากน้อย ประมาณไหน หรือจะเป็นปรับ white balance นะครับผมจะลองอันนี้คือเป็นการปรับ exposure หรือรูรับแสงนะครับ ปรับได้ ตามใจชอบของเรา ครับ ทีนี้จะลอง ไม่รู้งูจะร่วงก่อนไหมเนี่ย ม่านแสง อันนี้ก็คือ รูรับแสงค่า F แล้วผมไม่เอาเอาเปลี่ยนอุณหภูมิสี ลองเปลี่ยนอุณหภูมิสีดูนะครับ ใช่ไหมเอ่ยฟังก์ชันนี้ ปรับเลื่อนอุณหภูมิสี เลื่อนตรงไหนนะอ๋อมันมีเขียนบอก อันนี้คือเลื่อนอุณหภูมิแล้วนะ อันนี้บวก4ลองลบ อันนี้ลบ4อาจจะเห็นความแตกต่างไม่ค่อยมากเท่าไหร่ลองสังเกตดูใบไม้นะครับนี่ไง อันนี้ลบ4มันใบไม้จะสดขึ้นนะครับ ตั้งไว้ตรงกลางก่อน ไหนลองมาดู ตรง ม่านแสง ม่านแสงก็คือค่า F นั่นเองนะครับเดี๋ยวลองมาดูว่า เป็นยังไงผมจะลองตอนนี้น่าใช้ F ที่ หน้าชัดหลังเบลออยู่ ผมจะลองปรับค่า F ให้สูงขึ้นเห็นไหมครับข้างหลังจะ ชัดเท่ากับข้างหน้าแล้ว ครับอันนี้ F 9.6 นะครับตอนนี้เครื่องบอก F 9.6 ลองขยับมาที่ F 3.4 นี่ F 3.4 นะครับ ก็ข้างหลังจะละลาย ดัน F ขึ้นไป F ยิ่งมากข้างหลังยิ่งชัดนะครับ F ยิ่งน้อยข้างหลังยิ่งเบลอ ผมจะปรับค่า F หรือรูรับแสงให้มันใหญ่ขึ้นหรือค่า F มันจะลดลงนะครับ เพื่อให้ฉากหลังละลายนะครับ อันนี้ F ที่ทำได้คือ 3.4 ซูมสุดนะครับซูมสุดแม็กเลยนะครับค่า F ที่ทำได้คือ 3.4 ทีนี้ลองถอยกลับมา ถอยค่อนข้างเยอะเลย ค่า F ที่ทำได้ตอนนี้คือ 1.8 นะครับกล้องตัวนี้ค่า F 1.8 นะครับตอนนี้ 1.8 1.8 พอซูมเข้าไปปุ๊บมันก็จะไหลไปที่ 4เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เลนส์ใส่ฟิลเตอร์ไว้นะครับ ทดสอบให้ดู อันนี้โหมดรูรับแสง ค่า F ที่ให้มาคือ 1.8 ถือว่าดีมากนะครับ <laughs> ในตระกูลกล้อง ให้ค่า F มา 1.8 นี่ถือว่าโอเคเลย กลางคืนเดินถ่ายสบายๆเลย ความเร็วชัตเตอร์จำกัดแสง จำกัดแสง เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นโหมดโฟกัสดู เล่นโหมดโฟกัสมันก็คือให้โฟกัสมันเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนั่นแหละนี่เป็นเบอร์โฟกัส แล้วก็หมุนวงแหวนนะครับ หมุนวงแหวนให้งูชัด แล้วก็นี่ประมาณนี้ หมุนวงแหวนเล่นเขาก็จะบอกนะครับว่าระยะเท่าไหร่ บนที่หน้าจอ หมุนเล่นดู ปรับด้วยตัวเองคือปรับโฟกัสด้วยตัวเองอ่ะ อันนี้กระดึกกระดือยไม่เมื่อยสักทีอ่ะ อยู่อย่างนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวผมจะลองตั้งเป็นค่าอื่นดูมันมีซูมโฟกัสจัดแสงม่านแสง ความเร็วชัตเตอร์ AE Lock ปรับเลื่อนอุณหภูมินะครับ ผมไป ค่าจัดแสงดีกว่าผมชอบเมนูนี้นะครับ ให้มันมืดๆหน่อย สวย ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว เห็นไหมครับ ค่อยขึ้นไปแล้ว อยู่ไหนล่ะทีนี้ ซูมถอยมาหน่อย สงสัยจะรอกินเหยื่อ ไม่เห็นแล้ว แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ